สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ disclutchtion เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งรายการ disclutchtion ของเราเนี่ยก็จะมาพูดคุยสาระเกี่ยวกับเรื่องของคลัทช์นะครับ รวมถึงตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของคลัทช์นะครับ การใช้งานปัญหาการใช้งานหลาย ๆ อย่างนะครับ ในเทปนี้เนี่ยเราจะไปนอกสถานที่กันนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึง ซึ่งอู่ที่ผมกำลังจะไปเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ มีฉายาของเขาอยู่ฉายาก็คือ เทพเจ้าดีเซลนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเทพเจ้าดีเซลคนนี้เนี่ยคือใครนะครับ ตามผมมาเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราขับผ่านสวนมะพร้าวเข้ามานะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงมากแล้วครับ โอเคครับ เราก็มาถึงที่หมายกันแล้วนะครับ เดี๋ยวสายเข้าไปก่อน นี่ มีน้องหมาต้อนรับหนึ่งตัว ถึงแล้วครับ ช่างเบิร์ดหลัก5นั่นเองนะครับผม ไป ลงไปหาพี่เบิร์ดกันดีกว่า โอเคครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่อู่ของช่างเบิร์ดหลัก5นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเอาชุดคลัทช์ที่ผมเรียกว่าเป็นอาวุธลับในการแข่งขันนะครับ ที่จะล่าเวลาเลข6กันในปลายปีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าผมเอาชุดคลัทช์ชุดไหนมาให้ช่างเบิร์ดครับผม พี่เบิร์ดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมเอาชุดคลัทช์ชุดนี้
ครับผม
มาส่งนะครับ ผมเรียกว่าเป็นอาวุธลับแล้วกันที่ไว้ให้กับช่างเบิร์ดล่าเวลาหาเลข6นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นชุดที่เราเรียกว่าชุด Twintec นะครับผม ก็คือในชุดนี้มันจะเป็นแผ่นคลัตช์2แผ่นแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วชุดคลัทช์ Twintec ชุดนี้เนี่ยแบบนี้ละกันมันอยู่ในรถของช่างเบิร์ดอยู่แล้ว
ใช่
คันหน้ายาว
ใช่
ใช่ไหมครับคันหน้ายาวคันนั้นปกติล่าสุดที่เราวิ่งกันเนี่ยกี่แรงม้าครับพี่
ประมาณ1,100แรงม้าครับโดยที่ไม่มีไนตรัส
1,100 แรงม้า ไม่มีไนตรัสแล้วก็ torque แล้วครับพี่
ขอประมาณ1,700ครับ
1,700เลยพี่
ใช่
เวลาล่าสุดที่วิ่งที่ดีที่สุด
ดีสุด7.0ครับ
7.0 งาน Souped Up ปีที่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นงาน Souped Up ปีนี้นะครับ ดีเซลไทยนะครับ dragster หน้ายาววิ่ง 7.0 ใช้คลัตช์ไทยนะครับผมไม่ใช่คลัตช์นอกนะครับหลายๆคนบอกเอ้ยใช้คลัตช์นอกอะไรยังไงหรือเปล่ายืนยันโดยช่างเบิร์ดเลยนะครับว่าใช้ BRC Twintec นะครับคลัตช์ไทย
ใช่ครับ
Made in Thailand 100% ครับผมซึ่งชุดที่ใช้อยู่ในรถอ่ะก็ยังไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับพี่เบิร์ดแต่ชุดนี้ผมเอามาสำรองไว้ให้ก่อน
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าอันเนี้ยผม
เผื่อกรณี ครับ
จะเอาไว้ใส่ในเครื่องตัวสำรองไงพี่
อ๋อเครื่องตัวสำรองเผื่อมีปัญหาก็ยกขึ้นได้เลย
อ่า ใช่
ฉะนั้นปีนี้ยังไงเลข6แน่นอนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
พี่ครับคลัตช์ไม่พัง <laughs> ตามปูมพัง
คันไหนอะ
รถลูกค้า
เหรอ
เป็นไรพี่
อันนี้อ่ะพี่แม่งหัก
อ้าว
เออทีแรกคิดว่าแม่งเป็นที่คลัตช์เนี่ย
อ๋อตอนแรกเขาเกียร์ไม่ได้ป่ะพี่
อ่าใช่ก็เรื่องแล้วมันเหยียบแล้วมันจมไปอะพี่
อ๋อ หมอไม่เหยียบมันจม
อ่าทีแรกลูกค้าบอกว่าคลัตช์พัง
คิดว่าไอ้เหล็กหล่อแตก สุดท้ายเป็นที่ก้ามปู
ใช่
ปัญหานี้แม่งเจอบ่อยมากเฮ้ยผมเหมือนจะเอาก้ามปูของ BRC มาเลยอ่ะพี่เบิร์ดรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ดู
ได้ครับ
เฮ้ยโหพี่เบิร์ด บอกเลยว่าฟลุกมาก ติดรถมาพอดี ให้พี่เบิร์ดดูก่อนพี่เบิร์ดน่าจะยังไม่เคยเห็นแน่เลย
อืม
อันนี้เป็นก้ามปูของ BRC ครับ
ครับผม
พี่เบิร์ดลองดู อันนี้ในชุดเราจะมีตัวหมุดยึดก้ามปูมาด้วย
ครับ
นะเดี๋ยวพี่เบิร์ดเปลี่ยนทั้งคู่เลย
แม่งแข็งแล้วอะพี่
ใช่เนี่ยพี่เปรียบเทียบมาให้ดูเลยระหว่าง
ใช่
ของเราของ BRC กับของแท้อันนี้มันเป็นเหล็กปั๊มขึ้นรูปไหมพี่ ไม่แปลกครับเวลาเจอพวกหวีสองชั้นแข็งๆรถที่ใช้งานเยอะๆเนี่ยมันจะชอบอย่างเนี้ยรถนี้ชอบแตกชอบมีปัญหาชอบงอด้วย
ครับ
นะครับของเราเจอปัญหานี้บ่อยนะครับเราก็เลยทำเป็นเนี่ยก้ามปูที่เป็นเหล็กหล่อขึ้นมา ความหนานะครับอย่างที่เห็นรับประกันพี่ไม่มีแตกแน่นอนแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของก้ามปู BRC นะครับนี่มันมีกิฟต์ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใส่แทนของเดิมได้เลยไม่ต้องดัดไม่ต้องแปลง
อืม
นะครับถอดออกมาใส่แทนได้เลยครับผม
ครับผม พี่แล้วมันแจ๋วอย่างเงี้ยนะแล้วราคาแพงป่ะ
พี่เบิร์ดก้ามปูแท้เบิกใหม่อันเท่าไหร่
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทพันกลางใช่ไหมพี่อันเนี้ยเบิกใหม่นะครับพี่ทั้งชุดนะครับ
ครับ
1,390 บาท
อืมโหถูกกว่าของแท้อีก
ถูกกว่าแท้แล้วก็บอกเลยว่าทนกว่าของเดิมแน่นอน
ถูกกว่าแท้แล้วก็บอกเลยว่าทนกว่าของเดิมแน่นอน
เดี๋ยวอันนี้ผมทิ้งไว้ให้พี่เบิร์ต
ใช่เพราะแม่งตรงนี้แม่งหนาพี่แม่งไม่มีหักแน่เลย
ตรงนี้หนาแน่นอน ไม่หักแน่นอนครับรับประกันตลอดอายุการใช้งานพี่ถ้าหักพี่เคลมเลย
ว่าขนาดนั้นเลย
ผมบอกเลยนะใช้จนรถพังเลยถอดมาถ้าหักพี่มาเคลมผมเลย
อืม
รับประกันตลอดอายุการใช้งานครับผมไม่มีหักแน่นอน
ได้ จัดเลยพี่
ได้พี่ โอเคครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ discussion กันนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาถามตอบกับช่างเบิร์ดนะครับผม อ่ะผมมี list คำถามมาแล้ว3ข้อนะครับผมข้อแรกเลยครับเป็นคำถามที่จริงๆก็พบเจอบ่อยมากนะครับตอบไปแล้วแต่ก็ยังเจอบ่อยอีกนะครับมาถามพี่เบิร์ดแล้วกันว่า ทางบ้านชอบถามมาว่าพี่ครับคลัตช์แต่งเนี่ย มันสั่นไหมมันแข็งไหม พี่เบิร์ดเจอคำถามนี้จะตอบว่ายังไงดีครับ
ที่ผมเจอนะครับก็คือผมก็คุยกับลูกค้าพี่คือเครื่องยนต์เราปรับแต่งให้มันมีแรงม้าเพิ่มขึ้นนะพี่เราก็ต้องใส่คลัตช์ซิ่งซึ่งคลัตช์ซิ่งอ่ะจากหวีชั้นเดียวพอมันเป็นสองชั้นเนี่ยยังไงมันก็ต้องแข็งกว่าเดิมพี่แต่
อ๋อ
ที่เราใช้กันปัจจุบันเนี้ยพวกคลัตช์ซิ่งอ่ะมันก็คือแข็งกว่าเดิมระดับหนึ่งพี่ไม่ได้แข็งจนขนาดเหยียบทีตูดลอยเลยอะไรเงี้ย
ครับ คือพี่เบิร์ดจะบอกว่า
ผู้หญิงสามารถขับได้พี่
ผู้หญิงขับได้
เหยียบไหวอ่ะ
อ่ะ โอเคงั้นผมเสริมนิดนึงแล้วกันอย่างที่พี่เบิร์ดพูดถูกต้องเลยครับผมหวีคลัตช์เนี่ยคือด้วยความที่รถอ่ะมันแรงขึ้นนะครับอยากเราอยากจะกดให้มันอยู่เนี่ยเราต้องเพิ่มแรงกด
ใช่ ใช่
เราก็เลยต้องซ้อนหวีปกติแล้วโรงงานมาเนี่ยหวีคลัตช์มันจะเป็นชั้นเดียว
อ่า
พอเราเพิ่มเป็น2ชั้นปุ๊บซึ่งจริงๆครับพอเอาเหล็กมาซ้อนกัน2ชั้นเนี่ยจริงๆแล้วความแข็งมันต้องเพิ่มขึ้นเป็น1เท่าตัวก็คือเป็น 100% จากเดิมที่แข็งอยู่
อืม
100% ต้องแข็ง 200% แต่ทุกวันนี้เอาจริงๆแล้วเราก็ทำได้อยู่ในระดับที่เรียกว่าแข็งขึ้นมาประมาณ 20% แล้วกัน
อืม
ซึ่งที่พี่เบิร์ดเจอมาก็ขับได้ทุกคน
ใช่ก็คือเวลาใช้จริงๆแล้วคือมันก็คือแข็งขึ้นประมาณหนึ่ง20%ไม่เกินเนี้ยก็คือยังสามารถขับใช้งานชีวิตประจำวันได้
ไม่ลำบากมาก
ใช่
แล้วเรื่องสั่นล่ะครับพี่
เรื่องสั่นมันก็ถ้าคลัตช์ทองแดงกับคลัตช์ผ้าพี่คลัตช์ผ้าเนี่ยไม่สั่นชัวร์100%แต่คลัตช์ทองแดงก็ต้องมีสั่นบ้างนิดหน่อยอะพี่แต่ก็ไม่ได้จนแบบสั่นเยอะมากจนน่าเกลียดอะพี่ เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยเนี้ยคลัตช์ทองแดงปัจจุบันเนี้ยดีกว่าถ้านะถอยหลังไป10 ปีที่แล้วพี่10 ปีที่แล้วสั่นกว่าสมัยนี้คนละโลกเลยพี่
สั่นกว่าเยอะ
อืม
ก็ พี่เบิร์ดจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนคลัตช์เราก็ดูก่อนว่าการใช้งานของเราอ่ะเป็นประมาณไหน
ใช่
ถ้าเกิดรถเราไม่แรงมากบูทไม่เกิน30จริงๆก็เล่นเป็นผ้ายางทองแดงไปเพราะมันขับง่ายคล้ายรถเดิมแต่ถ้าโอเคบูทเกิน30อันนั้นน่ะก็ต้องใช้ก้อนทองแดงแต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าก้อนทองแดงสมัยนี้เนี่ยอย่างแผ่นเนี่ยอย่างของที่
ใช่ ใช่
BRC นะครับเราก็มีการเช็ค balance นะครับว่ามีการส่ายมีการสั่นเยอะไหม
ครับ
นะครับก่อนที่จะปล่อยออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคลัตช์ก้อนทองแดงปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้สั่นเยอะแล้ว
ใช่
นะครับก็ฝากไว้ให้กับคนที่จะใส่คลัตช์นะครับตอนแรกเลยให้ดูก่อนว่ารถทำอะไรบ้างแล้วก็เลือกคลัตช์ให้เหมาะสมกับรถของตัวเองแล้วกันนะครับ โอเคครับ มาคำถามที่2นะครับผม ชุดคลัตช์หมดนะครับแผ่นผ้าหมดจะเปลี่ยนแต่แผ่นอย่างเดียวได้ไหมอันนี้ก็เป็นคำถามที่ ผมเจอบ่อยเหมือนกัน พี่เบิร์ตคิดว่ายังไงบ้างครับกับคำถามนี้คลัตช์หมดใช้ไปแล้วประมาณปี2ปีแผ่นหมด ดูแล้วหวียังพอได้อยู่จะเปลี่ยนแต่แผ่นดีไหมพี่
มันก็ถ้าถามผมนะครับส่วนใหญ่ผมให้ลูกค้าเป็นตัวตัดสินใจ
อืม
ถ้า มันยังพอได้แล้วงบเขาจำกัดเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมาเปลี่ยนแต่แผ่นแต่ถ้าดีที่สุดที่เราแนะนำก็คือเปลี่ยนทั้งแผ่นทั้งหวี
อ่า อืม
แล้วก็เวลาสมมติถ้าลูกค้าใช้ไปแล้วเนี่ยปี2ปีเนี่ยพี่
ครับ
แนะนำเจียไฟวินด้วยพี่
เพราะว่าไฟวินมันต้องเป็นรอยแน่นอน
ใช่มันเป็นรอยแน่นอนพอเราเจียปุ๊บมันจะเรียบหมดแล้วมันจะตัดปัญหาเรื่องคลัตช์สั่นคลัตช์แข็งได้
อืม ลูกค้าหลายๆคนที่ผมเจอพอพูดว่าเจียไฟวินปุ๊บจะกลัว จริงๆจะบอกว่าการเจียไฟวินอ่ะก็เหมือนกับเจียผ้าเบรก
ใช่เหมือนเราเจียจานเบรกอะ
คือมันปาดออกไปนิดเดียว
ใช่
เราไม่ได้โอ้โหเอาออกไปแบบ5มิล6มิลไม่ใช่ครับ
ใช่
บางคนกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเจียแล้วไฟวินจะแบบบางลงอะไรเงี้ย
มันไม่เป็นพี่
เราจะบอกว่ามันแค่มิลนึง
เจียเต็มที่ผมว่าส่วนใหญ่เจียนะเพียงประมาณครึ่งมิลแค่นั้นแหละพี่
ครึ่งมิลก็เรียบแล้วถ้าเกิดไม่ไหม้ไม่ได้อะไรมาใช่ไหมครึ่งมิลเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อคลัตช์ยังเหลืออยู่เยอะ
ใช่ ใช่ ใช่
และอย่างที่พี่เบิร์ดพูดเลยครับผมว่าสำหรับผมนะเปลี่ยนทั้งชุดอะยังไงก็ จบกว่า
ใช่ครับ
ใช้ยาวๆไปเลย
เพราะอย่างที่ผมทำส่วนใหญ่ผมให้ลูกค้าเปลี่ยนทั้งชุดอะพี่ยกเว้นลูกค้าแบบช่วงเนี้ยโควิดอะพี่ช็อตจริงๆอะอย่างนั้นเราก็คือเหมือนกับก็คือเราก็คุยลูกค้าเป็นเคสเคสไป
ช็อตจริงๆ
เฮ้ยของพี่มันยังพอได้นะถ้าพี่งบประหยัดจริงๆก็อาจจะเปลี่ยนแค่แผ่นอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ซีเรียสก็คือผมเปลี่ยนทั้งชุดตลอดเลยครับชัวร์กว่า
อืม ยังไงก็จบยาวๆ
ใช่
ชัวร์กว่าแล้วก็ไหนๆก็เปลี่ยนคลัตช์แล้วพวกลูกปืนก้ามปู
เนี่ยเปลี่ยนอยู่แล้วพี่
พี่เบิร์ดก็เปลี่ยนอยู่แล้วใช่ไหมครับครับ
ใช่พวกลูกปืนคือเหมือนกับคลัตช์ใส่ไปทีวิ่งทีนู่นนะพี่แสนโลเงี้ย
อืม
ลูกค้าก็เหมือนกับเพื่อความสบายใจลูกปืนแค่100กว่าบาทเงี้ยงานลูกปืนไปเข้าเวียงเนี่ยลูกปืนกดคลัตช์ก็เท่าไหร่800-900
หลักร้อย
1,000เปลี่ยนหมดเลยพี่ทีเดียวจบ
ทีเดียวจบเลยเพราะไม่งั้นต้องเสียเวลายกเกียร์ลงมาอีก
ใช่ก็เนี่ยผมเคยเจอครับเคสหนึ่งลูกค้าแบบไปเที่ยวปีใหม่อะพี่แม่งเหมือนกับเขาไปเที่ยวปีใหม่แต่เขาเพิ่งยกคลัตช์ไปประมาณเดือนกันยาตุลาพี่
ก็ไม่นาน
แล้วพอปีใหม่แม่งแบบตอนที่เปลี่ยนคลัตช์นี่ประหยัดไม่เปลี่ยนลูกปืน
ไม่เป็นลูกเบิร์น
พอไปเที่ยวปีใหม่พี่นู่นนะ30 31อะ งานลูกปืนแตก
ลูกปืนแตก
งานเข้าดิพี่แล้วไปอู่ปิดหมด
ปูปิดหมด
ไม่มีอู่ยกให้ด้วยแทนที่เราจะไปเที่ยวเราได้สนุกพี่กลายเป็นเซ็งเลยหมดอารมณ์เลย
หมดอารมณ์คือถ้าเกิดลูกปืนแตกเนี่ยรถไปต่อไม่ได้เลยนะครับ
ใช่
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยพอลูกปืนแตกลูกปืนมันตาย
ใช่
มันก็จะไปกดไปกัดหวีแล้วกันนะหวีคุณอ่ะจากเดิมที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะถูกกัดจนงอเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกปืนแตกนะครับไม่ใช่แค่เสียแค่ค่าลูกปืนนะครับต้องซื้อหวีใหม่
ใช่
แล้วก็ต้องเสียค่าแรงยกคลัตช์อีกต่างหาก
ใช่
นะ3ต่อเลยเพราะฉะนั้นยกคลัตช์แล้วเปลี่ยนเลยครับทั้งลูกปืนแล้วก็อย่าลืมเช็คก้ามปูด้วยถ้าก้ามปูเริ่มมีรอยงอนะครับมีรอยแตกเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าก้ามปูอย่างคันเมื่อกี้เนี่ยที่เจอถ้าก้ามปูแตกปุ๊บเขาเข้าเกียร์ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ก็ลูกค้าใส่ขัดไปไม่นานนะเพราะพี่โทรมา ช่างคลัทช์พังผมว่าอะไรวะ
คลัตช์พัง อย่างนี้พี่อะไรอะไรก็คลัตช์ไว้ก่อนแต่จริงๆต้องดูหลายๆอย่าง
ใช่
เนาะเพราะว่ามันทำงานร่วมกับอุปกรณ์หลายๆอย่าง
อืม ใช่
โอเค อ่ะมาถึงคำถามข้อที่3ข้อนี้เนี่ย ไม่ได้มีทางบ้านถามมานะครับแต่เป็นคำถามที่ผมอยากจะถามช่างเบิร์ตมาปีที่แล้ววิ่ง 70ปีนี้ครับพี่เบิร์ต
ครับ 6เท่านั้นพี่
6เท่านั้นนะครับ
ใช่
ยังไง BRC ขอเป็นกำลังใจให้นะครับพี่เบิร์ต
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยว6เรามาปิดซอยเลี้ยงฉลองกันเลยนะพี่โอเคนะพี่
ได้ครับผม
โอเคครับผม
ลุ้นอยู่พี่
ลุ้นอยู่นะครับต้องได้พี่ผมมั่นใจมาก
ครับผม
ครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณช่างเบิร์ตมากนะครับผมที่มาร่วมรายการ discussion กับเรานะครับสำหรับเทปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมส่วนเทปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนไปเจอใครลองติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ